ยา Favilavir ที่อนุมัติโดยประเทศจีนเพื่อให้ใช้รักษาโควิด สิบเก้า ทำไมถึงพัฒนายาได้รวดเร็วและสามารถใช้ได้จริงขายได้ทั่วโลกหรือเปล่า ณ ตอนนี้นะคะโควิด สิบเก้า นะคะ หรือโคโรนาไวรัสเนี่ยได้ระบาดกันทั่วโลกแล้วนะคะ ซึ่งในประเทศจีนเองก็มีผู้ติดเชื้อประมาณราวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าคนค่ะ รักษาหายแล้วหมื่นกว่าคนและมีผู้เสียชีวิตถึง สองพัน กว่าคนเลยทีเดียว และในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ตอนนี้ก็มีผู้ที่ติดไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งสำหรับประเทศญี่ปุ่นเองนะคะ เรือสำราญ Diamond Princess นะคะ ลำเดียวก็มีผู้ติดเชื้อกว่า หกร้อย คนแล้วค่ะ ในประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากนะคะ จาก Super Spreader นะคะ ซึ่งทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศเกาหลีตอนนี้นะคะ ก็มากกว่า ห้าร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะ ในประเทศยุโรปอย่างอิตาลีนะคะ ก็สั่งปิดทั้งหมด สิบ เมืองค่ะ เพื่อที่จะควบคุมโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นการที่จะมียารักษาโควิด สิบเก้า จึงเป็นยาความหวังของคนทั้งโลกเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ประเทศจีนประเทศเดียวนะคะ สำหรับ Favilavir นะคะ ซึ่งอนุมัติโดยประเทศจีนนะคะ เป็นยาที่ผลิตโดยบริษัทยาจีนค่ะ ได้ผลการรักษาในผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า จำนวน เจ็ดสิบ รายค่ะ พบว่าสามารถรักษาได้สำเร็จนะคะ ที่พี่ใจ๋อ่านมานะคะ ตัว Favilavir เนี่ยจะช่วยในการรักษาการอักเสบของโพรงจมูกและลำคอได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ ที่ในแต่ละรายบุคคลเนี่ย ยา Favilavir อาจจะให้ผลไม่เท่ากันค่ะแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าในการพัฒนายาแต่ละตัวเนี่ยโดยปกติแล้วจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี แต่ทำไมยาตัวนี้ถึงได้ออกมาอย่างรวดเร็วนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเหตุผลข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ ยาที่ต้องถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อรักษาโรคที่มีความรุนแรงและมีการระบาดอย่างรวดเร็วอย่างโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะมีการรีบพัฒนาค่ะ ถ้ามีข้อมูลที่เพียงพอแล้วนะคะ ก็จะสามารถขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะใช้ขายได้ค่ะ ส่วนเรื่องที่สองก็คือในการขึ้นทะเบียนขายแต่ละประเทศนั้นมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันค่ะ นั่นหมายความว่ายาฟาวิลาเวียเนี่ยสามารถขึ้นทะเบียนขายได้ในประเทศจีน แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนขายในประเทศอื่นนะคะ นั่นแปลว่ายาฟาวิลาเวียไม่สามารถที่จะขายได้ในประเทศอื่นนอกจากประเทศจีนเช่นเดียวกันค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าข้อมูลในด้านของประสิทธิภาพการรักษาและความปลอดภัยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะขึ้นทะเบียนขายนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในการทำ Clinical Research หรือ Clinical Trial นะคะในการเก็บข้อมูลประสิทธิภาพในการรักษานะคะและความปลอดภัยยังต้องทำอยู่ค่ะแม้ว่ายาตัวนี้จะขึ้นทะเบียนขายในจีนแล้วก็ตามนะคะการเก็บข้อมูลด้านความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะยาที่เพิ่งจะผลิตใหม่นะคะเรายังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะยืนยัน ว่ายาตัวนี้นะคะสามารถรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยในกลุ่มผู้ป่วยประเภทไหนบ้าง เวลาที่พี่ใจ๋พูดถึงคำว่าประเภทของผู้ป่วยนะคะในการศึกษานี้นะคะเราจะต้องแยกกันตั้งแต่เพศอายุ กลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว กลุ่มผู้ป่วยที่สุขภาวะเดิมแข็งแรงอยู่แล้วซึ่งยังมีรายละเอียดต่างๆอีกมากมายค่ะที่จะต้องศึกษากันต่อไปนะคะดังนั้นสำหรับยาฟาวิลาเวียนะคะตอนนี้จึงอนุมัติให้ขายเพียงในประเทศจีนประเทศเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับประเทศอื่นๆยาตัวนี้ยังไม่ได้ถูกขายค่ะ สำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรนะคะส่งมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ใจ๋จะมาตอบนะคะฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่ใจ๋และส่งต่อความรู้ต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ